นี่คือตาพายุเฮอริเคนมิลตันที่กำลังทวีความรุนแรงเป็นเฮอริเคนระดับ 5 อยู่เหนืออ่าวเม็กซิโก ก่อนพัดขึ้นฝั่งรัฐฟลอริดาของสหรัฐ มิลตันเป็นหนึ่งในพายุเฮอริเคนที่สร้างความตื่นตระหนกแก่ผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศ เพราะไต่ระดับจากพายุโซนร้อนเป็นพายุเฮอริเคนระดับ 5 ซึ่งรุนแรงที่สุดภายในเวลาเพียง 1 วันเท่านั้น ด้วยความเร็วลม 290 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากเดิมคาดว่าจะเป็นเพียงพายุเฮอริเคนระดับ 3 กรมอุตุนิยมวิทยาสหรัฐระบุว่ามิลตันเป็นพายุในมหาสมุทรแอตแลนติกที่ทวีความรุนแรงเร็วที่สุดเป็นอันดับ 3 ในประวัติศาสตร์ และจะเป็นพายุที่เลวร้ายที่สุดที่พัดเข้าเล่นงานพื้นที่เมืองแทมปาในรอบกว่า 100 ปี